ครับผม โอเค มาแล้วเนาะ โอเค PC รถ ซับด้วยเนาะ จะอีกไม่กี่วันแล้ว จะมาทำคลิปในคอมเนาะ ก็อีกไม่นานนะ โอเค มาเราวันนี้เราจะมา Survival กันนะ Survival ซีจัดไงดี ซียังไงเดี๋ยว มาอันนี้แล้วกันหมู่บ้าน เกาะเริ่มเลย เราจะไม่ใช้คำสั่งไม่ใช้อะไรนะครับผม ก็ใครมาเม้นอะไรก็นะ บอกด้วย โอเค เฮ้ยทำไมโหลดนานจังวะ ได้เลยได้ ไอ้คนใจร้อนนะ ก็เผยอินโทรใหม่ไป สุดยอดเลย มา โอเคครับ เกาะนี้ครับไม่มีหาอะไรเลย เฮ้ย กระตุกว่ะ จริงเหรอวะไม่มีอะไรเหรอเนี่ย กระตุกกระตุก กระตุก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  โอเค เราก็ทนแล้วต้นไม้กูละ แกะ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  จ้า เคร อย่า อย่า ไม่มีคนมาเลยอะ ช่วยแชร์หน่อยเนาะ นี่ไอ้นี่ ไอ้นี่